สวัสดีครับผมอยู่ในเกม Dragon Marked for Death นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน quest Ancient Gods นะครับคลิปนี้เป็น part ที่สามของ quest Ancient Gods แล้วเราจะไปลุยกับบอสตัวที่สิบเอ็ดกันเลย โอ้โห ตัวนี้ผมโคตรรำคาญมันอ่ะ มันคือแบบมันบินตลอดเว แล้วก็ตีไม่ค่อยเข้าด้วยนะ ดูดิเข้าแค่เจ็ดแปดร้อยเอง อ่าต้องใช้สายนี้ นี่ อ๋อ ต้องแปลงดาบเป็นขั้นนี้ก่อนนะถึงจะตีเข้าหรือเปล่าวะ ไหวเอ้ย โหโดนไปโดนไป ปั่นยาวๆ อ้าวหมดแล้ว คือบอสบางตัวเนี่ยมันไม่ได้เก่งนะแต่มันสู้นานนะ โอ้โหเว้ย ตอดไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย เอาโถเอ้ยบัฟโหมดผมลืมมอง ว่าทำไมกระโดดไม่ขึ้น ผมว่าตัวเกมมันน่าจะมีบอกเลยนะ status ของบอสว่าบอสตัวเนี้ย เอ่อ เป็นบอสเผ่าอะไรเงี้ย มันน่าจะทำให้ผมง่ายกับการเล่นมากขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นบอสเผ่าอะไรครับ เพราะว่าเผ่าของบอสเนี่ยมัน ส่งผลกับการเลือกอาวุธมาโจมตีบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ เฮ้ยลูกแก้วมา ลูกแก้ว <laughs> มาดิเลย แทงแทง เฮ้ย ยังไม่ตายอีก ตายซะ เรียบร้อย ชั้นที่สิบเอ็ดนี้จะได้สามกล่องขึ้นไปแล้วนะครับ กล่องจากเดิมหนึ่งกล่องสองกล่องตอนนี้สามกล่องแล้ว เอ้ย ตัวนี้ผมโคตรชอบอ่ะ มันอ่อนมากอ่ะ แล้วมันก็แพ้ทางอาวุธผมด้วย ดูดิ ดูเลือดเด้งดิ เลือด damage นี่เด้งสองพันน่ะ เอ้ย กดผิดทางปะโถ เอ้ย ทำไมผมบัฟเลือดเด้งไม่ได้วะเนี่ย เป็นไรเนี่ย ปั่นไป ชึบ ไอ้ลูกแก้วมา ลูกแก้ว เอ้ย อื้อหือ โห ไม่ถึง ตายซะ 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 เรียบร้อยครับ อ่า เจอ เจอหมาอีกแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ยากนะ อุ้ย ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เจ็บ เพราะเลือดเราเต็มตลอดเวลา แทง แทงเข้าไป อุ้ย ไม่โดนหนักจังวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตาย โอ้โห โดนหนักจัด อ้าว กดผิดอีก เฮ้ย พายุมาอีกแล้ว โอ้โห เก็บหลอดก่อน เก็บหลอดก่อน เดี๋ยวโดนชุดใหญ่ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สิบสาม โอ้โห มันน่าจะมีอาวุธใส่อยู่ข้างในบ้างนะ เฮ้ย ตัวนี้แบบ สู้นานอ่ะตัวเนี้ย เพราะว่าตีไม่ค่อยเข้านะครับ เราเลือดก็เยอะด้วยดูดิ จริงๆผมไม่ค่อยชอบตัวหมาป่าตัวนี้นะ เพราะว่า quest มันเนี่ย กว่าจะเจอตัวมันเนี่ยโคตรยากอ่ะ ให้ไปสั่นกระดิ่งให้ไปทำอะไรเยอะแยะหมด คือจังหวะการโจมตีมันค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ามันกระโดดไปมาตลอดเวลานะครับ ทำให้ผมใช้ท่าดาบกังหันได้ไม่ไม่ดีพออ่ะ เพราะจังหวะปั่นปุ๊บเนี่ยมันกระโดดมันก็กระโดดหนีแล้วอ่ะ เอาดี คือถ้า quest นี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบปาร์ตี้เนี่ยเล่นกับเพื่อนสี่คนเนี่ยผมว่าจะผ่านแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ เป็น quest เอ่อในการรวบรวมคริสตัลที่ดีมากอ่ะ แต่มาเล่นคนเดียวแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าลำบากนิดนึงครับ อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เปิดจังหวะเลย อ่าต้องทำอย่างนี้หรือเปล่า ปล่อยดาบ โอ้โหกระโดดกระโดดเป็นจิงโจ้เลยไม่ใช่หมาป่าแล้วเนี่ย <laughs> เอาเอาเอาบัฟบัฟหัวใจหมด โอ้ยโดนกัดอีก เอาเว้ยเอาเว้ยมันจะตายหรือยังเนี่ย เกินครึ่งหลอดไปแล้วโอ้โห จะหลบยังโอ้โหโดนอีก อาจจะต้อง buff เดินเร็วด้วยนะครับ buff วิ่งเร็วดีกว่าถ้าเกิด buff วิ่งเร็วเนี่ยอาจจะหลบพ้นกรงเล็บมันก็ได้นะ นี่ buff วิ่งเร็วก่อน โอ้โห เมื่อไหร่จะตาย โหโดน damage ไปหมื่นหกจากท่าเรียกมังกรเมื่อกี้ครับ หรือว่าผมต้องใช้อันนี้วะเนี่ย โหเบาไป โอ้โหโดนจับกัดอีก <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับแต่มันก็ตายแล้วแหละมาโดดเก่งนักใช่ไหม ปั่นข้างๆตัวนั่นแหละ ยิงลม โอ้ เอ้าโดนกัดอีกแล้ว เอ้าโดนกัด กัดเก่งจริงๆเว้ยตัวนี้ ตายเรียบร้อยครับ ชั้นยิ่งสูงขึ้นบอสก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะ เจอตัวถึกๆอีกแล้ว The Hornbreaker นะครับตัวนี้เนี่ยเก่งกว่าไอ้ Prince Orc เยอะนะเพราะว่าอึดโอ้โหท่าโจมตีก็หลบค่อนข้างจะยากแล้วก็อึดด้วยนะครับดูผมตีเข้าทีละครั้งเนี้ยทีละหนึ่งร้อยอ่ะ แต่ว่า มันก็ไม่สามารถจะต้านทานความโหดผมได้หรอก ชบ คือตีเข้าน้อยจริงแต่ว่าเลือดมันก็น้อยด้วยนะครับตัวนี้ จังหวะนี้ก็ตอดเก็บเกรดไปเรื่อยๆนะครับพอเกรดเต็มปุ๊บเนี่ยก็ จัดการใช้ดาบกังหันใส่มันครับ เฮ้ย โอ้ยเกือบโดนมาตุ๊บ ปั่นไปเลย เอ้าโถ โดดสองชั้นหมดอีก โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ buff status ของอุ้ยจะบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ buff แหวนนี่ผมตายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลังจะจบนะครับผมจะเปิดอุปกรณ์ให้ดูกันครับว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ The Hornbreaker โอ้ยสู้ยากสู้เย็นตีไม่ค่อยจะเข้า <laughs> เอาดิ ชึบ อยู่ทางนี้เว้ยพ้นไปไหน อ้าอุ้ย เรียบร้อยครับผม ตัวที่สิบห้า โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จัดการไป สิบห้า ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> สิบห้า จะไป ยี่สิบเอ็ด ได้ไงวะ เป็น สิบหก ถึง ยี่สิบ นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ